เชียงใหม่เป็นเจ้าภาพจัดงาน เอ จี ที ซี สองพันสิบหก รวมนักธุรกิจกอล์ฟระดับโลกกว่า สี่สิบ ประเทศ ส่งเสริมการตลาดกอล์ฟเมืองไทยคาดกระเตื้องเศรษฐกิจ พี ซี เอส เชิดชูคนดีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณแก่พนักงานรักษาความปลอดภัยที่เก็บกระเป๋าพร้อมเงินสดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคืนเจ้าของได้สนช.และสอวร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเปิดตัวโครงการ Northern Thailand Food Valley เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมอาหารของไทย สวัสดีค่ะติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะพบกันเช่นเคยนะคะทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง สี่ แห่งนี้ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูการจัดงาน เอ จี ที ซี สองพันสิบหก ค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานที่รวบรวมเอานักธุรกิจด้านกอล์ฟของเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะมาร่วมเจรจากันค่ะซึ่งในครั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานค่ะเช้าวันนี้ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นายพุทธิพงศ์สิริมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานจัดการประชุมเจรจาธุรกิจการท่องเที่ยวด้านกีฬากอล์ฟนานาชาติหรือ Asia Golf Tourism Convention นะคะซึ่งจัดขึ้นรองวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า เมษายนโดยมีบรรดาเจ้าของสนามกอล์ฟชั้นนำของจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนค่ะเข้าร่วมรวมทั้งมีการจัดทัศนศึกษานำผู้เข้าร่วมงานจากต่างประเทศไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะการจัดงานในครั้งนี้นะคะเป็นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวนานาชาติของประเทศไทยโดยจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพต่อจากกรุงจาการ์ตาสาธารณรัฐอินโดนีเซียซึ่งประเทศไทยเคยได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพการจัดงาน เอ จี ที ซี แล้วครั้งหนึ่งนะคะเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาที่เมืองพัทยาค่ะก็ถือได้ว่าได้รับความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะคะ เอ จี ที ซี สองพันสิบหก เป็นความร่วมมือระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวด้านกีฬากอล์ฟนานาชาติและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งโดยการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะได้ร่วมกันจัดงานเจรจาธุรกิจระหว่างกลุ่มผู้ซื้อและผู้ขายผู้ประกอบการธุรกิจด้านการท่องเที่ยวกอล์ฟจากทวีปยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนะคะและเอเชียกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกรวมทั้งสิ้นกว่า หกร้อย คนค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวกีฬากอล์ฟ เอ จี ที ซี สองพันสิบหก ครั้งนี้นะคะ คาดว่าจะส่งผลให้เศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียง มีอัตราเติบโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในอีก สอง ปีข้างหน้าค่ะ เนื่องจากว่าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ทั้งสนามกอล์ฟที่มีมาตรฐานและจำนวนมากเพียงพอ ความสะดวกด้านที่พักการคมนาคมความเป็นอยู่ค่ะ อีกทั้งยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยไว้พร้อมบริการสำหรับผู้ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ค่ะจากเรื่องของกีฬากอล์ฟนะคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งคุณงามความดีค่ะของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดค่ะทาง พี ซี เอส นะคะก็ได้มอบรางวัลประกาศเกียรติคุณค่ะแก่พนักงานคนนี้นะคะหลังจากที่เก็บกระเป๋าเงินของนักท่องเที่ยวค่ะซึ่งก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าจำนวนหนึ่งนะคะส่งคืนให้กับเจ้าของได้ค่ะที่บริษัทรักษาความปลอดภัย พี ซี เอส ค่ะและ Facility Services จำกัดนะคะหรือว่า พี ซี เอส ค่ะนายมนันศักดิ์คุณากรผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ของบริษัท พี ซี เอส ค่ะได้มอบรางวัลประกาศเกียรติคุณให้กับนายสดณคำพุทธนะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัท ซี พี เอส ประจำร้าน The Goodwill Bar and Restaurant ค่ะถนนเจริญราษฎร์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมมอบรางวัลพิเศษนะคะเป็นเงินสดจำนวน สองพัน บาท และก็บัตรของขวัญนะคะมูลค่า ห้าร้อย บาทค่ะในโอกาสที่นายสดค่ะได้สร้างวีรกรรมที่น่ายกย่องนะคะด้วยการส่งคืนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับเจ้าของซึ่งนายสดก็เก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะคะระหว่างการอำนวยจราจรหน้าร้านดังกล่าวแล้วก็แจ้งเจ้าของร้านเพื่อประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวจนสามารถนำกระเป๋าดังกล่าวพร้อมกับเงินสดจำนวนนี้ค่ะส่งคืนเจ้าของได้นะคะ โดยนายสดณคำพุทธค่ะก็ได้เล่าเหตุการณ์วันนั้นนะคะว่าตนเองเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยประจำร้าน The Goodwill Bar and Restaurant ค่ะมานานกว่า สิบเก้า ปีแล้วซึ่งถ้าในขณะนั้นตนเองเก็บกระเป๋าไว้ที่ตนเองแล้วก็ไม่ส่งคืนนะคะก็จะไม่มีใครรู้เลยค่ะแต่ว่านายสดกลับนำไปคืนนะคะเพราะว่าเป็นจรรยาบรรณของเจ้าหน้าที่เป็นจรรยาบรรณของงานรักษาความปลอดภัยที่ตนเองจะต้องทำค่ะดังนั้นนะคะก็เลยเก็บกระเป๋าสตางค์ค่ะประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจสามารถนำส่งให้กับเจ้าของได้ค่ะ ค่ะน้ำใจดีๆนะคะของคนไทยค่ะที่สามารถเก็บกระเป๋าสตางค์ส่งคืนให้กับนักท่องเที่ยวได้นะคะในขณะปฏิบัติหน้าที่นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีที่น่ายกย่องในสังคมปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมปิดท้ายกันด้วยสนชแล้วก็สวอค่ะร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือเปิดตัวโครงการ Northern Thailand Food Valley นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมแล้วก็ยกระดับของอุตสาหกรรมอาหารภาคเหนือค่ะให้ก้าวไปสู่อุตสาหกรรมแนวหน้านะคะในอาเซียนในอนาคตค่ะ ที่ห้องบอลลูมโรงแรมแชงกิล่าจังหวัดเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์แพสุวรรณปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายอลงกรณ์เหล่างามผู้ช่วยปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและดรพันอาจชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัวโครงการ Northern Thailand Food Valley หรือ เอ็น ที เอฟ วี Innovation Campaign นะคะโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะร่วมกับสภาอุตสาหกรรมภาคเหนืออุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือนะคะได้จัดขึ้นพร้อมกันนี้ค่ะก็มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมในระดับภูมิภาคระหว่างสนชและสปวทนะคะ ดรพันธุอาจชัยรัตน์ค่ะผู้อำนวยการสนชกล่าวว่าโครงการพื้นที่เศรษฐกิจนวัตกรรมอาหารเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาภายใต้โครงการ Northern Thailand Food Valley ด้วยวิสัยทัศน์ที่ต้องการสร้างความสามารถด้านนวัตกรรมอาหารในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นและมีศักยภาพของผู้ประกอบการด้านอาหารในรูปแบบเครือข่ายวิสาหกิจนวัตกรรมเพื่อยกระดับและสร้างให้เกิดความแตกต่างค่ะรวมทั้งการสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์และบริการตลอดห่วงโซ่การผลิตอันจะเป็นการสนับสนุนให้อุตสาหกรรมอาหารสามารถแข่งขันได้และเติบโตอย่างยั่งยืนโดยมีเป้าหมายสามด้านคือสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและสนับสนุนการลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องและการสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าและบริการค่ะโดยได้ดำเนินโครงการนำร่องในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนเนื่องจากภาคเหนือตอนบนมีศักยภาพและความหนาแน่นของผู้ประกอบการด้านอาหารสูงค่ะ ด้านรองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์แพสุวรรณปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์มีกลไกขับเคลื่อนงานด้านวทนสู่จังหวัดชุมชนท้องถิ่นอยู่หลายภาคส่วนค่ะหนึ่งในนั้นมีกลไกของสอวนะคะที่มีภารกิจหลักในการสนับสนุนอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานในการวิจัยเพื่อกระตุ้นการทำวิจัยและพัฒนาในภาคเอกชนโดยมีมหาวิทยาลัยเป็นแกนหลักค่ะปัจจุบันมีทั้งหมด สิบสาม มหาวิทยาลัยนะคะกระจายอยู่ในทุกภูมิภาคเพื่อช่วยผลักดันโครงการไปสู่ชุมชนต่างๆและเพื่อให้อุตสาหกรรมอาหารภาคเหนือก้าวเข้าสู่การเป็นอุตสาหกรรมอาหารระดับแนวหน้าในอาเซียนต่อไปค่ะ ค่ะต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันค่ะในเรื่องของอาหารนะคะอุตสาหกรรมอาหารของไทยก็ก้าวกระโดดไปไกลแล้วนะคะและในอนาคตค่ะในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารภาคเหนือของเรานะคะก็จะได้มีการยกระดับแล้วก็พัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการค่ะเพื่อที่จะก้าวเป็นอุตสาหกรรมอาหารแนวหน้านะคะในอาเซียนต่อไปค่ะกลับมาติดตามข่าวสารได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ